รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตวันนี้สัปดาห์ที่สองนะครับที่เราจะมาสนทนาต่อกับคุณนาวิน สนดนตรี รองผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Nex Point จำกัดมหาชน Nex Point กับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์เชิงพาณิชย์แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศ พบกันช่วงหน้าครับ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ไปเที่ยวเมืองไทยด้วยกันครับ
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวานต้องดูแลเธอให้ดีกว่าเก่าให้เธออุ่นใจ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าให้สุขใจกว่าที่เคย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ่ะลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา
ยิ่งเก็บ โลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บ ที่แอปคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก เพื่อโลกที่ยั่งยืนของเรา
ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับที่เราจะสนทนาต่อกับรองผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Nex Point จำกัดมหาชน คุณนาวินสนดนตรี Nex Point กับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์เชิงพาณิชย์แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศ วันนี้คุณนาวินให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณนาวินครับที่ให้เกียรติกับทางรายการไหนๆพูดถึงตัว
ครับผม
Product ที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
หรือเรียกว่า อี วี ตรงนี้เราเปรียบเทียบกับข้อดีที่เราดีกว่ารถยนต์ที่พลังงานสันดาปยังไง
ครับ ผมเออขอเป็นความเด่นชัดหลักๆประมาณสักสาม สามเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือแน่นอนครับเรื่องของมลพิษนะครับที่เรา concern กันอยู่ ทุกวันนี้นี่เราหน้าหนาวมาทีเราก็กลัวทีนะครับ
อืม
เราก็อยากให้หน้าหนาวมานะครับ แต่ว่าพอมาเราก็กลัวเรื่องฝุ่น
ครับ
พอฝุ่นปัจจุบันก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างแรงนะครับ
อืม
อันนี้พอเป็นรถ อี วี เนี่ยข้อดีที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยเป็นศูนย์แน่นอนว่าเรื่องมลภาวะของรถ อี วี ดีกว่ารถดีเซลแน่นอนอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของการใช้งาน
ครับ
นะครับเรื่องของ performance ก็ดีนะครับเรื่องของกำลังต่างๆก็ดีรถ
อืม
อี วี ค่อนข้างเหนือกว่ารถดีเซลนะครับในเรื่องของของกำลังในการฉุดลากต่างๆนะครับ
ครับ อืม
ข้อข้อดีที่สำคัญที่สุดของของตัวรถ อี วี เลยก็คือตัว consumption rate ต้นทุนของผู้ประกอบการที่จะต้องจ่ายต่อกิโลเมตรนะครับว่าสมมุติรถดีเซลเนี่ยเราเติมน้ำมันนะครับเราผันออกเป็น ต้นทุนบาทต่อกิโลเมตรในการที่เราวิ่งทุกกิโลเมตรเนี่ยเราต้องจ่ายเท่าไหร่พอเทียบกับรถ
ครับ อืม
อี วี เนี่ยรถ อี วี เนี่ยประหยัดไปอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในส่วนของต้นทุนค่าพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมลภาวะทางเสียงนะครับรถอี
อืม
วี ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเงียบมากนะครับการขับขับขี่ต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับรถยนต์ที่เป็นรถสันดาปนะครับจะค่อนข้างจะแตกต่างกันค่อนข้างสูงนะครับอย่างชัดเจนเลยก็คือตัวรถบรรทุกที่ใช้เครื่องดีเซลนะครับอย่างรถขยะตามบ้านเรือนที่เราเห็นนะครับเวลารถขยะมาสักตีสามตีสี่เนี่ยเราเราได้ยินเสียงแล้วนะครับค่อนข้างจะรบกวนเรานะครับแต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยการทำงานของเขาจะเงียบมากนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ อืม ครับ เงียบ
เงียบ
แล้วก็ไม่ปล่อยมลพิษจากท่อไอเสียด้วยถูกไหมฮะ
ไม่ปล่อยมลพิษใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ
ใช่ครับ
พอมันลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็มลพิษที่ทั่วโลกกำลังรณรงค์อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่ ของโรงงานเราบริษัทเน็กขับเคลื่อนมา
ครับ
เมื่อปี หกห้า ที่จริงๆนะครับ
ครับผม
ขับเคลื่อน launching ทางด้านของผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยเป็นตัว
ครับ
Product รถที่ถือว่าคุณภาพที่สุดแล้วก็เป็นแห่งเดียวและแห่งแรกของของประเทศ
ครับ ครับผม
ตรงนี้แน่นอนแหละเป้าหมายหลักๆของ Next เพื่อที่จะพัฒนา ธุรกิจของเราอุตสาหกรรมของเราเนี่ยให้สู่เป้าหมายสูงสุดเนี่ย
ครับ
วางเป้าหมายยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆอย่างนี้ครับธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ของบ้านเรานะครับ
ครับ
ปัจจุบันเราขาดดุลการค้านะครับค่อนข้างจะต่อเนื่องและยาวนานมาตลอดนะครับหลายสิบปี
พอเรานำเข้ารถยนต์เข้ามาถูกไหม
นะครับ ใช่เพราะว่าเราต้องนำเข้าชิ้นส่วนนำเข้ารถยนต์มาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ทางบริษัทเองเนี่ยก็ตระหนักในเรื่องนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็น Market Leader หรือว่าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็คือกลุ่มบริษัทต่างชาติอันนี้สิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราต้องยอมรับตัวบริษัทเองเนี่ยก็ตระหนักในเรื่องนี้นะครับว่าเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับที่บริษัทเองเนาะควรจะต้องก้าวข้ามเป็นผู้นำซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทเนี่ยมี passion นะครับหรือมีความมุ่งมั่นนะครับว่า บริษัทเองเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นแบรนด์คนไทย
ครับ
นะครับรถที่ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทผลิตเนี่ยก็ผลิตโดยคนไทยนะครับแล้วก็เราเป็นเจ้าของเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นที่เราจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำนะครับแล้วก็เป็นผู้กำหนดทิศทางของเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยคนไทยเองนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่บริษัทเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ครับ
ครับ นั่นก็เรียกว่าสร้างงานให้กับคนไทยด้วยถูกไหมครับ
ให้กับคนไทยใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจก็หมุนเวียน ในบ้านเรา
ในบ้านเราใช่ครับ
ในประเทศเรา แล้วยิ่งเติบโตก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจเราเติบโตยิ่งขึ้น
ดีขึ้นใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปนำเข้า
ใช่ครับ
รถยนต์จากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ใช่ครับในอนาคตเราก็มีความฝันในตัวกลุ่มบริษัทเองนะครับนอกจากเราทำตลาดในประเทศไทยจนสำเร็จแล้วเนี่ยเรามีความฝันว่าวันหนึ่งนะครับบริษัท
นะครับ ครับ
เราเนี่ยจะเป็นผู้ส่งออกยานยนต์ที่เป็นสัญชาติไทยกลับไปสู่ประเทศต่างๆบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น
อ่ะ อ๋อเป้าหมายนอกจากตอนนี้เราจำหน่ายเราขายในประเทศ
ครับผม
เรามุ่งไปต่างประเทศด้วยในอนาคต
ในอนาคตใช่ครับก็ประเทศไทยจะเป็นเจ้าของแบรนด์รถรายแรกที่ส่งไปที่ประเทศต่างๆนะครับ
ครับ อืมอันนี้รัฐบาลก็ต้องส่งเสริมถูกไหมครับทราบว่าโรงงานเราเนี่ยได้รับ
ใช่ครับ ครับผม
บี โอ ไอ ด้วย
ได้รับ บี โอ ไอ ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ ปัจจุบันภาครัฐ
ครับ
สนับสนุนส่งเสริมอะไรเราบ้างนะ
ปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับการที่เรามีโรงงานผลิตในประเทศนะครับเราก็จะได้รับรับการละเว้นภาษีการนำเข้านะครับ
ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า
ครับ
เขตเศรษฐกิจเสรีถูกไหมฮะ
เขต free zone ใช่ครับผมใช่ครับผมแต่โรงงานที่เราตั้งอยู่เนี่ยเราตั้งอยู่ในเขต
อ่า free zone ถูกไหมฮะครับครับ
free zone นะครับซึ่งเรานำเข้า
อืม
ชิ้นส่วนต่างๆเข้ามาประกอบอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ส่งออกนะครับโดยที่เราใช้ชิ้นส่วน ที่ต่างชาติส่วนหนึ่งนะครับส่วนชิ้นส่วนในประเทศไทยส่วนหนึ่งนะครับ ควบรวมกันแล้วเนี่ยให้ได้สัดส่วนของชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ละเว้นภาษีนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่นะครับผมครับ
ครับ ก็ก็ต้องสนับสนุนธุรกิจของคนไทยอุตสาหกรรมของคนไทยเป็นหลัก
ใช่ครับผมครับ
นะครับ ทีนี้ย้อนมาตัว Product ของเราอ่ะเห็นธีมรถของสีเราเห็นเรื่องสีฟ้าเหรอครับสีน้ำเงินเหรอครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
เพราะอะไรครับ
จริงๆเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เป็นมาตรฐานของทาง กรมการขนส่งทางบกนะครับที่เป็นรถโดยสารที่เป็นสาธารณะเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสีฟ้า
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นประกอบการเป็นข้อกำหนดทางประกอบการของของรถขนส่งโดยสารนะครับ
อ๋อ ครับ
ที่เป็นมวลชนนะครับ
อืม
ทีนี้ของเราเนี่ยเราก็มีการพูดคุยเจรจานะครับว่าจริงๆแล้วรถของเราเนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้านะครับมันก็จะต้องมีความแตกต่างกับรถสันดาปเดิมนะครับที่มีสีฟ้านะครับเราก็เลยเป็นที่มาว่าของเราก็จะใช้ในโทนสีฟ้าแต่ว่าให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของสี ฟ้าเข้มๆอย่างนี้
ให้ให้มันเข้มขึ้น
นะครับ ให้มันเข้มขึ้นนะครับให้ให้ทุกคนเห็นในครั้งแรกแล้วมองว่าโอเครู้เลยว่าอันนี้คือรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับผมครับ
นั่นคือลักษณะที่เป็นรถโดยสารที่เป็นขนส่งมวลชนภาครัฐ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ของเอกชนนะฮะมันมีสีขาวเข้ามาด้วยถูกไหม
จริงๆแล้วแต่ผู้ประกอบการนะครับว่าจริงๆเขาไปจดประกอบการสีอะไรแล้วเขาต้องการสีอะไรเขาสั่งสีได้ครับตามตามที่ลูกค้าต้องการเลย
อ๋อเขาสั่งสีได้เลือกสีได้เลยฮะ อ๋อ เรายอมรับเลยว่าของเราเป็นบริษัทแห่งแรกและแห่งเดียวที่เป็นคนไทยที่ลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
แต่มันก็จะมี ต่างชาติที่นำเข้ามาด้วย
ครับผม
ทีนี้การแข่งขันยังไงอะครับเราสู้เขายังไงอะครับ
จริงๆมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัวรถที่เป็นรถนำเข้าก็จะมีข้อจำกัดอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือกำแพงภาษี นะครับ
อ๋อ
เขานำเข้าเข้ามาโอเคราคาจากต่างประเทศอาจจะถูกนะครับแต่ว่าพอโดนกำแพงภาษีในประเทศเนี่ยก็ถ้าเป็นรถบัสก็จะมีกำแพงภาษีประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของเขาในการนำเข้าเนี่ยสูงกว่าเราในการที่เราผลิตในประเทศนะครับเราก็ไม่มีกำแพงภาษี
ครับ
นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับต้นทุนเราค่อนข้างจะ
หมายถึงว่าโดยเฉลี่ยแล้วราคารถเขาจะสูงกว่าเรา
เขาจะสูงกว่าเราใช่ครับอันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่ง
อ๋อครับ อืม
นะครับข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการให้บริการหลังการขายอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยการที่เป็นรถนำเข้าเนี่ยเรื่องของการสต็อกพวกอะไหล่หรือว่าพวก
ครับ
spare part ที่ใช้สำหรับการซ่อมบำรุงหรือว่าการให้บริการหลังการขายเนี่ยจะมีอย่างจำกัดนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
แบตเตอรี่เนี่ยมีรถคันหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะครับค่อนข้างสูงมาก
ครับ อืม
นะครับ ประเด็นก็คือว่าการที่นำรถเข้ามาคันหนึ่งแล้วจะต้องมานั่งสต็อกตัวแบตเตอรี่เอาไว้นะครับเยอะๆเนี่ยเพื่อที่จะไปทำ service ให้กับทางลูกค้าเนี่ยมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่สูงมากต้องบอกอย่างนี้แต่พอของเราเนี่ยเรามีโรงงานผลิตแม้กระทั่งแบตเตอรี่ที่เราผลิตอยู่ในโรง
อืม เรียกว่าครบวงจรนะครับ
ใน ครบวงจรอยู่แล้วนะครับที่เราผลิตอยู่ในเมืองไทยโดยบริษัทอีเอ
แบตเตอรี่นี่เป็นของของ อี เอ
ของ อีเอใช่ครับ
ที่ผลิตถูกไหมครับ
นั่นทำให้เราสามารถทำ full service ได้ทันทีนะครับ
อ๋อ
ลูกค้ามีปัญหาเรื่องรถเสียรถรถมีปัญหาอย่างไรก็ตามเนี่ยเราสามารถ service ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วเขามาใช้บริการยังไงอะเหมือนเหมือนที่เราเราขับรถรถเก๋งธรรมดามันก็จะมี shop โชว์รูมถูกไหมฮะ
นะครับ ครับ ก็วิ่งเข้าศูนย์
เรามีศูนย์ด้วยเหรอครับ
ใช่ฮะ เรามีศูนย์ซ่อมบำรุงของเรานะครับ
อ่าอยู่ที่ไหนบ้างในกรุงเทพ
ปัจจุบันเนี่ยที่เป็นศูนย์ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราก็มีทั้งกรุงเทพและภายในปริมณฑลอยู่ประมาณเกือบสิบกว่าแห่งนะครับแล้วก็ศูนย์ที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มี
อืม ครับ
partner หรือพันธมิตรทางการค้านะครับก็ช่วยดูแลเรื่องของการซ่อมบำรุงในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดให้อยู่
อ๋อ เพราะเพราะรถเราก็จะมีออกสู่ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับก็มีศูนย์พร้อมเพรียง
ใช่ครับ
จะมาที่โรงงานก็ได้ไหมฮะ
โดยทั่วไปจะเป็นศูนย์ซ่อมครับถ้าเป็นการซ่อมบำรุงจะไม่ได้เข้าโรงงานนะครับจะเข้าไปที่ศูนย์ซ่อมศูนย์ใหญ่ของเราที่กรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่สองที่นะครับก็คือตรงบางนาตราดนะครับอันนี้ที่หนึ่งที่สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็แถวลาดกระบังนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับจะมีศูนย์ใหญ่สองที่ก็เวลาถ้าซ่อมซ่อมหนักซ่อมเบาซ่อมที่นั่นได้หมดเลยทำสีทำอะไรทำที่นั่นได้หมด
อืม แล้วที่ชาร์จแบตเตอรี่อะครับยังไงฮะที่ไหนได้บ้าง
ครับผม ครับ
รถใหญ่ๆรถบรรทุกเนี่ยมันชาร์จที่ไหนอะ
ครับผมก็เรียนเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับจริงๆของเราบริษัท Nex Point เนี่ยเราทำในส่วนของตัวรถยนต์นะครับ
ครับ
พันธมิตรของเราก็คือบริษัท อี เอ นะครับก็มีบริษัทลูกที่ชื่อว่าบริษัทพลังงานมหานครจำกัดนะครับซึ่ง
ครับ อืม
อี เอ Anywhere เนี่ยจริงๆเขาก็เป็น Market Leader ในส่วนของสถานีชาร์จอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่ง
ครับ
เราก็มีการติดตั้งสถานีชาร์จไปพันกว่าแห่งแล้วในทั่วประเทศไทยนะครับตั้งแต่เหนือจดใต้มีแท่นชาร์จของเราหมดแล้วนะครับซึ่งบริษัท
ครับ
อี เอ Anywhere เนี่ยก็จะเป็นผู้ supply ในส่วนของสถานีชาร์จให้กับ
ครับ
รถ ต่างๆพวกนี้นะครับ
อ่าครับ
ครับ ครับ
ปีนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
สามพัน คันครับ
สามพัน
ครับผม
แล้วในปีถัดไปล่ะจะเพิ่มไง
ก็ควรจะเพิ่มขึ้นไปเป็นสัดส่วนครับผมแต่ว่าเป้าในปีต่อๆไปเราก็ต้องดู
ครับ
Market Size
อืม
แล้วก็ปัจจัยอื่นๆประกอบขึ้นอีกทีหนึ่งด้วยครับผม
ทีนี้ถามเป็นความรู้เพราะว่ามันมันเป็นรถยนต์ที่เพิ่งออกมาถูกไหมครับ
ครับผม
มันก็ต้องเอ่อแน่นอนอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง
ครับ
พอไปวิ่งเนี่ย แล้วมันมีอะไรที่เราต้องเข้ามาปรับปรุงบ้างไหมฮะ
ปัจจุบันเนี่ยจริงๆผมว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจในการใช้งานมากกว่า
อ๋อครับ
นะครับในเรื่องของการใช้งานปัญหาเชิงเทคนิคเนี่ยเราถือว่าน้อยมากนะครับมีบ้างแต่น้อยมาก
ตัวรถยนต์ไม่มีปัญหาอะไรตัว Product
มีบ้างแต่น้อยมากครับน้อยมากจริงๆแต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือเป็นเรื่องของการใช้งานที่
ครับ
ผู้ขับขี่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักนะครับยังไม่คุ้นเคยต้องบอกอย่างนั้นใช่ครับอย่างเช่นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยก็ก็พอมีบ้างนะครับอย่างเช่น
ยังไม่คุ้นเคยถูกไหมฮะ อืม
รถไฟฟ้าเนี่ย ข้อเท็จจริงของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยการอัตราเร่งเขาค่อนข้างดีนะเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะกระชากมันจะพุ่งไปเลยฮะถ้าคนขับขี่เนี่ยที่อาจจะไม่มีความความคุ้นเคยมากนักหรือไม่เคยได้ลองก่อนเนี่ยเวลาเหยียบเข้าไปเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันควบคุมไม่ทัน
อ๋อแสดงว่ารถไฟฟ้านี่มันมันเวลาไอ้ไอ้มันเขาเรียกว่า
ออกตัวดี
speed มันมันมันแรงกว่าเหรอฮะ
ออก speed ต้นดีมันแรงกว่าครับมันแรง
แรงกว่ารถรถสันดาปปกติ
รถสันดาปใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
speed ต้นมันดีแล้วก็แต่ไม่ไม่ได้จริงๆความเป็นจริงคือไม่ได้อันตรายต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ต้องเข้าใจวิธีการใช้งานเขานิดนึงแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ครับ
สุดท้ายอยากให้คุณนาวิน
ครับ
ฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
ครับ
ด้วยเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักของบริษัท Nex Point ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เนี่ย
ครับผม
แล้วก็เป็นบริษัทแห่งแรกที่ร่วมกันระหว่าง
ครับ
supply chain พันธมิตรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
ครับ ครับ
เรียกว่าครบวงจรแห่งแรกของประเทศเนี่ย
ครับ
เราจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งในในเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆ
ก็อย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวบริษัทเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะครับหากขาด ผู้ใช้งานต้องบอกอย่างนี้ครับบริษัทเนี่ยมีความตั้งใจที่จะผลิตสินค้าที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะตอบสนองปัญหาทางสังคมที่เราเจอกันอยู่นะครับอย่างเช่นเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดีก็ดีนะครับเรื่องของ
ครับ
ภาวะต้นทุนของผู้ประกอบการธุรกิจที่มันค่อนข้างสูงจากราคาน้ำมันที่มันลอยตัวก็ดี
ครับ
นะครับเราพยายามจะ supply ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบริษัทก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะครับหาก ผู้ประกอบการทั้งทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ร่วมกันไม่ร่วมมือกันนะครับในการที่จะใช้งานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเองก็ขอฝากนะครับว่า ตัวผู้ประกอบการหรือว่าผู้ใช้งานนะครับก็อยากให้ลองพิจารณานะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยฝีมือคนไทยนะครับเจ้าของเทคโนโลยีเป็นคนไทยนะครับแล้วก็มาร่วมกันพัฒนาแบรนด์ของคนไทยนะครับให้เป็นที่รู้จักในประเทศไทยก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปสู่นานาชาติด้วยกันนะครับผม
ครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
เป็นบริษัทของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมใช่
เราลดการขาดดุลการค้าที่นำรถยนต์จากต่างประเทศเข้ามา
ขาดดุลการค้า ใช่ครับผม
แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วย
ใช่ถูกต้องเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สอง สัปดาห์นะครับที่เราได้สนทนากับรองผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Nex Point จำกัดมหาชน คุณนาวินสนอดนตรี Nex Point กับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์เชิงพาณิชย์แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศ วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณคุณนาวินอีกครั้งนะครับ
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากเป้าหมาย Net Zero Emission การผลักดันการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนมีบทบาทสำคัญ โรงพยาบาลรามาธิบดีและการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้ตระหนักถึงนโยบายดังกล่าว เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันการผลักดันการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า มีข้อจำกัดในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสถานีชาร์จ เช่น ค่าใช้จ่ายในการสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้าสูง มีขั้นตอนติดตั้งที่ซับซ้อน อีกทั้งระบบไฟฟ้าเดิม อาจไม่ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งาน ส่งผลให้การขยายตัวของผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามีข้อจำกัด ยกระดับมิติใหม่ของระบบการจัดการพลังงานแบบเดิม สู่สังคมที่ทันสมัยในการเป็น อี วี Hub แห่งแรกในอาเซียน ด้วยความร่วมมือของ สาม หน่วยงาน โรงพยาบาลรามาธิบดี การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ร่วมพัฒนาระบบ อี วี Smart Building by อี เอ Anywhere บนพื้นที่อาคารจอดรถรามาธิบดีพลังงานบริสุทธิ์ สนับสนุนพื้นที่โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย อาคารต้นแบบแห่งแรกที่ติดตั้งเครื่องชาร์จไฟฟ้ามากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เครื่อง ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องจอดรถภายใต้แนวคิด Sharing and Charging ที่ส่งเสริมผู้ใช้บริการยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมระบบการบริหารจัดการพลังงานที่ครบวงจร ด้วยนวัตกรรมการจัดการพลังงานไฟฟ้าแบบ Predictive และ Productive ให้สามารถรองรับจำนวนเครื่องชาร์จไฟฟ้าจำนวนมากได้ ไม่ต้องลงทุนในระบบโครงสร้างเพิ่มเติม และมีความสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ใช้งานต่อจำนวนชั่วโมงการชาร์จ นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะยกระดับให้กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางแห่ง อี วี Hub ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ด้วยโมเดล อี วี Smart Building by อี เอ Anywhere สู่การพัฒนาพื้นที่อาคารขนาดใหญ่ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่เดิมให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างคุ้มค่า ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพสูงสุด ก้าวสู่สังคมทันสมัย Civilization Level Change อี วี Smart Building อาคารจอดรถ รามาธิบดี พลังงานบริสุทธิ์
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ไปเที่ยวเมืองไทยด้วยกันครับ
ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวานต้องดูแลเธอให้ดีกว่าเก่าให้เธออุ่นใจ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าให้สุขใจกว่าที่เคย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อ รถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต สอง สัปดาห์นะครับที่เราได้สนทนากับคุณนาวิน สนอดนตรี รองผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Nex Point จำกัดมหาชน Nex Point กับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์เชิงพาณิชย์แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศ วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล ลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ